บ่เห็นนะไม่เรื่องคือบ่เห็นเสียง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่นะคะ
หาดี
วันนี้คุณแม่จะไลฟ์สบู่ค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะ คุณแม่ไม่ได้เอามาโชว์มาอัดคลิปมาถ่ายคลิปนานแล้วนะคะ ค่ะ เพราะว่างานตัวนี้เป็นงานคุณแม่ขายมีขายตลอดนะคะ เป็นสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะสมุนไพรนะคะ ค่ะก้อนสี่เหลี่ยมสีเขียวๆแบบนี้แหละค่ะ ใช้ดีมากค่ะ ใช้แล้วผิวพรรณสดใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวสวยใสกระจ่างค่ะ แบบล้ำลึกนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็เคยขายตลอดค่ะ คุณแม่มีนะคะ วันนี้คุณแม่ไลฟ์ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะได้ไลฟ์ต่อทุกวันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าลูกค้าถามมาตลอดนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ยังสบู่อยู่มีไหมไม่เห็นคุณแม่ออกรายการทุกวันนี้ค่ะ แต่คุณแม่มีมีของอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ ค่ะส่วนมากเป็นลูกค้าเก่าค่ะ จะเก็บข้อมูลไว้เป็นลูกค้าเก่านะคะ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะคะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ก้อนสีเขียวๆค่ะ หอมละมุนละไมมากค่ะ คนไหนที่เคยใช้ไปเนี่ยค่ะ จะประทับใจมากค่ะ สบู่ตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็แก้แก้กากเกลื่อนด้วยค่ะ แก้คันแก้กากแก้เกลื่อนด้วยค่ะ สบู่สมุนไพรก้อนนี้นะคะ ค่ะใช้ดีมากค่ะ ผิวพรรณสดใสไม่มีกระไร้ฝ้ากระจุดด่างดำทุกจุดนะคะ ค่ะ ตรงจุดซ่อนเร้นก็ดีมากนะคะ จะเป็นที่สบู่ที่รักษากลิ่นตัวด้วยค่ะ คนไหนที่เป็นกินเตากินตัวแห้งๆด้วยค่ะ ใช้สบู่ก้อนนี้ค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ทดลองเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะขันน้ำของคุณแม่นะคะ น้ำไม่ใช่น้ำอย่างอื่นนะคะ เป็นน้ำฝนบริสุทธิ์ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จุ่มลงไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะ คุณแม่จุ่มลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาที่เหมือนทดลองแล้วค่ะ คุณแม่ทดลองทุกไอทุกครั้งนะคะ ที่หลังมือนะคะ ค่ะ อ่านี่การทดลองสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ จะทดลองแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ลูบค่ะ แม่แตะน้ำก่อน ค่ะลูบทงหลังมือนะคะ ค่ะท่านไหนจะเอาไปค่ะ ไปต่อยอดไปขายสั่งไปขายกับคุณแม่นะคะ ให้ทดลองกับลูกค้าแบบนี้ค่ะ ค่ะรูปที่หลังมือค่ะ รูปไล้ค่ะ เอาก้อนสบู่ไปจุ่มที่น้ำค่ะ แล้วก็ลูบลูบค่ะ ค่ะขัดค่ะขัดค่ะ ขัดแบบนี้แหละค่ะ อยู่ที่หลังมือนะคะ มันจะทำให้สะอาดแบบล้ำลึกค่ะนี่ค่ะ หน้าขาวสวยใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ คุณแม่ไม่ได้ทาอย่างอื่นนะคะ คุณแม่ใช้แต่สบู่ตัวนี้ค่ะ จะไม่มีกระค่ะ จะไม่มีกระนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมค่ะลูบไปลูบมาค่ะ ค่ะวนไปวนมานะคะ ค่ะแล้วก็การซึมซับของสบู่เนี่ยค่ะ ซึมเข้าในผิวหนังของเราเลยนะคะ ค่ะ และทำให้ผิวสะอาดแล้วก็ขาวสดใสขึ้นในทันตาเลยค่ะ สบู่ตัวนี้นะคะ ค่ะสบู่นี่ค่ะ คุณแม่เปรียบเทียบนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะที่หลังมือคุณแม่ค่ะ ค่ะ การเปรียบเทียบนะคะ เห็นไหมค่ะ เริ่มออกเริ่มขาวเริ่มใสแล้วค่ะ คนไหนที่แพ้เครื่องสำอางมาแล้วก็แพ้เป็นผดเป็นผื่นไปออกไร่ออกนาค่ะ โดนใบข้าวใบอะไรค่ะขูดสีนะคะ มันจะแพ้ทำให้คันนะคะ เอาสบู่ฟ้าทลายโจรก้อนนี้ค่ะ ใช้เลยค่ะ ได้ผลดีมากเลยค่ะ คนไหนที่กระเยอะๆฝ้าเยอะๆค่ะ เป็นมันจะเป็นตกคล้ำค่ะ ตกคล้ำในบริเวณร่องน้ำหมากอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ให้ฟอกออกค่ะ ขัดแบบคุณแม่ขัดนี่แหละค่ะ ค่ะนั่งขัดบริเวณผิวหน้าเลยค่ะ จุ่มน้ำแล้วก็นั่งขัดนะคะ เราไม่ได้ไปไหนค่ะ ใช้เวลาขัดขัดขัด ขัดแล้วไปล้างออกค่ะ ตัวที่มันเป็นไหนตัวที่มันเป็นแบบเหมือนผ้าเหมือนลายหมองคล้ำนี่แหละค่ะ จะออกภายในพริบตาเหมือนอย่างนี้นะคะ เหมือนคุณแม่ทดลองเนี่ยค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทะลายโจรนี่แหละค่ะ เหมือนแบบนี้นะคะ เห็นไหมแตกต่างกันมากค่ะ คุณแม่ขัดแค่ครั้งเดียวนะคะ ค่ะ มันจะไม่เหนียวค่ะ สบู่อย่างอื่นใช้ไม่แบบนี้ไม่ไปนะคะ คุณแม่ทดลองดูแล้วค่ะ สบู่ตัวที่อื่นนั้นค่ะ เป็นเหมือนนกแก้วเหมือนสบู่ลัก คุณแม่เอามาทดลอง มันเหนียวค่ะ มันเหนียวมันมันมันรูปแบบนี้มันไม่ไปนะคะ ตัวนี้มันเหมือน เหมือนเป็นคุณแม่ยังเอาเป็นแทนครีมทาผิวเลยค่ะ คุณแม่ไม่ล้างนะคะ ล้างก็ไม่ล้างไม่เป็นไร แต่ถ้าเราอาบน้ำชโลมทั่วร่างกายเราต้องล้างค่ะ เพราะว่าเราอาบน้ำค่ะ ค่ะใช้ดีมากค่ะ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เด็กก็ใช้ดีนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะ ไม่มีคำว่าแพ้นะคะ ใช้ให้เด็กถูด้วยค่ะ ได้ค่ะ มันเป็นสมุนไพรธรรมชาติค่ะ ค่ะเอามาจากต้นค่ะ เป็นฟ้าทลายโจรค่ะ ฟ้าทลายโจรนี้ เป็นยาสกัดเป็นยาก็ยังเป็นยาที่รักษาโรคช่วงนั้นโรคโควิดเนาะให้แต่กินฟ้าทลายโจรค่ะ รักษาโรคฟ้าทลายโจรได้ มาลักษณะสกัดมาเป็นลักษณะรูปสบู่ก้อนนี้ ก็ใช้ดีมากค่ะ คุณแม่ใช้มาสิบห้าปีแล้วค่ะก้อนละหกสิบบาทนะคะ คุณลืมบอกราคามีแต่บรรยายค่ะ ก้อนละหกสิบบาท คนไหนจะเอาไปขายก็ตัดขายคุณแม่ขายแต่ก่อนช่วงก่อนนะ ค่ะ คุณแม่ถือตะกร้าหิ้วตะกร้าขายค่ะ ประเทศลาวค่ะ คุณแม่ไปประเทศลาวค่ะ คุณแม่เป็นคนนำสินค้าตัวนี้เข้าประเทศลาวคนแรกค่ะ ทางบริษัทเขาส่งคุณแม่ไปขายที่ประเทศลาว ขายได้วันละร้อยก้อนค่ะ ประเทศลาวติดใจเท่าทุกมือเนี่ยค่ะ คุณแม่บริษัทนี้เลิกทำอะไรก็เลิกไปอย่าเลิกทำสบู่นะคะ เพราะว่าใช้ดีมากค่ะ ประเทศลาวมันเป็นขี้หิดค่ะ เป็นหิดเป็นกากเป็นเกลื่อนค่ะ เป็นเป็นหิดค่ะในงามมือค่ะ ค่ะ เป็นหิดธาตุหิดนี่คือความสกปรกเป็นหิดในง่ามมือนะคะ คุณแม่ทดลองค่ะ คนที่เคยไปไปขายครั้งแรกค่ะ คุณแม่ทดลอง เป็นหิดนี่ค่ะ คุณแม่ถูกลุ่มน้ำแล้วก็ถูถูหมักไว้นะคะ แล้วก็หิดก็ไม่คันตื่นเช้ามาหิดยุบเลยค่ะ เขาก็เลยติดใจในกรณีนี้แล้วก็ใช้แล้วหน้ามันขาวสดใสค่ะไร้ฝ้ากระจุดด่างดำและมันก็ไม่มีกระด้วยนะคะ ค่ะไม่มีกระใช้สบู่เธอพวกนี้ประจำนะคะ ให้ใช้ประจำค่ะ ไม่ใช่ว่าใช้ก้อนเดียว ค่ะใช้ตลอดค่ะ เพราะว่าเราสบู่นี้ เราใช้ติดตัวอยู่ในบ้านในห้องน้ำอยู่ประจำอยู่แล้วค่ะ ใช้ประจำนะคะ ก้อนละหกสิบบาทไม่แพงนะคะ ท่านนำไปขายต่อยอดได้ค่ะ คุณแม่ไปขายที่ประเทศลาวคุณแม่ขายก้อนละร้อยค่ะ เราจะไปตั้งราคาก้อนละหกสิบแปดสิบก็ได้กำไรก้อนละยี่สิบบาทค่ะ วันหนึ่งขายได้ห้าก้อน หรือสิบก้อนก็รายจ่ายของเราก็ค่ากับข้าวไปนะคะ ค่ะไปต่อยอดได้ค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ คุณแม่ขาดไม่ได้ในครัวเรือนนี่ค่ะ ในห้องนี้ค่ะห้องน้ำนี่ค่ะ เพราะว่าเอาถ้ามันสั่งของบางทีก็ของมันขาดของทำไม่ทัน คุณแม่ก็เอาสบู่ในตลาดมาใช้ก่อน ใช้ไม่ติดเลยค่ะ ค่ะใช้ไม่ติดค่ะ จะติดสบู่พวกนี้ค่ะ ค่ะ คุณแม่เลยสั่งมาสำรองไว้ทีละสามโหลทีละสี่โหลค่ะ สั่งมาสำรองแล้วก็ขายไปด้วยค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรใช้แล้วผิวพรรณสดใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำและไม่มีกระด้วยนะคะ ใช้ดีมากค่ะ และรักษากลิ่นตัวด้วยค่ะ กลากเกลื้อนคันค่ะ คันตามค่ะ เป็นแบบทุกวันนี้ก็อากาศฝนค่ะ มันจะอบอ้าวหน่อยก็คนเราก็มีเหงื่อบางคนแพ้เหงื่อคันค่ะ ใช้สบู่พวกนี้เลยค่ะ ใช้สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะจะดีมากค่ะ ช่วยเราได้ค่ะ คนไหนที่เป็นโรคผิวหนังกลากเกลื้อนนะคะ ให้จุ่มน้ำแล้วก็ถูหมักหมักบริเวณที่เป็นกลากนั่นแหละค่ะ หมักไว้ค่ะ หมักทุกวันนะคะก่อนนอนนะคะ ค่ะหมักไว้แล้วก็ตื่นเช้ามามันจะไม่คันค่ะ แล้วก็ใช้นานไปแล้วก็กลากเกลื้อนที่จะหายนะคะ จะไม่มีค่ะกลากเกลื้อนรักษายากค่ะ เพราะว่ามันมากับเหงื่อค่ะ ใช้สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนละหกสิบบาทนี้เลยค่ะ ของดีค่ะ จะของตัวนี้จะไม่มีวางขายตามท้องตลาดนะคะ เดินหาซื้อเลยค่ะ ไม่มีค่ะ อยู่ที่แม่บวรลักษณ์ค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ค่ะ ค่ะโทรมาสั่งได้เลยค่ะ คุณแม่มีขายตลอดนะคะ คุณแม่ส่งลูกค้าทีละครึ่งโหลค่ะ สั่งก็สั่งทีละครึ่งโหลนะคะ ใช้ได้ทั้งครัวบ้านเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะ ไม่มีคำว่าแพ้ต่อผิวนะคะ ค่ะแก้คันแก้กากแก้เกลื้อนค่ะ เป็นสบู่สมุนไพรแล้วก็ทำให้หน้าขาวสดใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำด้วยค่ะ ไม่มีกากนะคะ คุณแม่ก็ใช้แต่ตัวนี้นะคะ ค่ะ คุณแม่ใช้ตัวนี้ไม่มีครีมนะคะ คุณแม่ใช้แต่สบู่นี่แหละค่ะทำให้ผิวพรรณสะอาดสดใสค่ะ ค่ะ อย่างล้ำลึกนะคะ ติดต่อมากับแม่บวรลักษณ์ค่ะ มีขายตลอดนะคะ คุณแม่เคยไลฟ์ไปหลายครั้งแล้วค่ะ ค่ะ แต่ว่าห่างๆค่ะ คุณแม่จะส่วนมากมีแต่ลูกค้าประจำทักมาเอาได้ใช้แล้วก็ทักมาเอาตลอดค่ะ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้คุณแม่จะเอาไลฟ์ทุกวันนะคะ ค่ะติดต่อมาได้ค่ะก้อนละหกสิบบาทนะคะ เอาไปลองดูคนไหนที่เป็นสิวนะคะ สิวอักเสบค่ะ เป็นสิวอักเสบเนี่ยค่ะ ให้เอาไปใช้เลยค่ะ ล้างประมาณวันละสามสี่ครั้งนะคะ สิวอักเสบค่ะ เพราะว่าสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี้ มันเป็นสบู่ที่ค่ะฟ้าทลายโจรรักษาโรคผิวหนังนะคะ เป็นรักษาโรคแก้อักเสบนะคะ ค่ะ เพราะว่าคนไหนที่เป็นสิวเยอะๆค่ะ สิวสิวสิวใหญ่ ๆ หัวใหญ่ ๆ เป็นแบบอักเสบนั่นค่ะ ให้ล้างหน้าวันละสามสี่ครั้งนะคะแล้วมันหัวสิวนี่จะแห้งค่ะ แล้วก็ยุบ แล้วก็ไม่ต้องไปบีบนะคะ เราจะลูบลูบเอามือสะกิดสะกิดแบบนี้ค่ะ หัวสิวจะหลุดออกเลยนะคะ คุณแม่เคยไปให้คนไหนเด็กที่สิวเยอะๆ คุณแม่เคยไปทดลองมาแล้วค่ะ ค่ะได้ผลดีจริง ๆ ค่ะ ถ้าคนไหนสิวเยอะนะคะ หน้าเป็นสิวเยอะค่ะ ค่ะไม่ต้องไปเอาใช้สบู่อย่างอื่นนะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ค่ะ ใช้ดีมากค่ะ รักษาโรคอักเสบค่ะ คือว่าใบหน้าของเรานี้เป็นสิวตุ่มใหญ่ ๆ นะคะ คือมันอักเสบค่ะ ค่ะ เอาตัวนี้ไปสกัดเลยค่ะ ไปป้องกันเลยค่ะ ค่ะ ไม่มีสิวอีกแล้วค่ะ คือใบหน้าจะสดใสนะคะ สนใจโทรมาหาคุณแม่ค่ะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ ก้อนละหกสิบบาทค่ะ ใช้ดีมากค่ะ ค่ะ คุณแม่มีขายตลอดนะคะสนใจท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้ติดตามคุณแม่มาตลอดค่ะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ